สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับเบเบ้พาเพลินคือเก่าเหมือนเดิมจ้ามื้อนี้กับพบพาพี่น้องมาพบกับโคลงสุภาษิตโบราณของลาวคือเก่าเหมือนเดิมจ้ามื้อนี้โคลงบทที่7ก็สิกล่าวถึงการทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง การทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็บ่ต้องอายจ้า ยามเวียกยามร่ำรู้ศาสตร์ศิลป์ ยามใช้สอยยามกินเมื่อนั้น อย่าอายค่อยอาจิณจึงประกอบจริงแฮ สุขสำราญดังนั้นอาจได้ดูควร เพิ่นก็แปลว่า ยามทำงานก็ดี ยามร่ำเรียนศิลปศาสตร์ก็ดี ยามใช้สอยก็ดี ยามกินก็ดี อย่าได้อาย ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยประกอบการไปเรื่อยๆ หากทำได้ดังนี้ก็จะพบกับความสุขสำราญ จากโคลงบทนี้เพิ่นก็พยายามสอนให้เราว่า การที่เรามี การมีกิจการใดที่เรากำลังทำอยู่ก็พยายามทำไปเรื่อยๆ อย่าได้ท้อถอย อย่าได้ละความพยายาม แต่การกิจงานนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควร ก็จะทำให้เรานั้นประสบกับความสุขความสำเร็จได้ในอนาคตจ้า อันนี้ก็ฝากไว้จ้าพี่น้อง อย่าลืมคิดดีทำดี พูดดี เฮาก็สิได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ สำหรับมื้อนี้เบเบ้สวัสดีจ้า